ภาคปั๊มเปล่าอะ
ไม่รู้แต่ว่ามันมีอยู่สามคนไม่ได้ยังไง
ถ้าไม่งั้นมันก็ต้องขึ้นในนี้ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็เข้ามาสู่รายการ JEANS LOVERY Channel นะคะวันนี้เราก็โอ้โหมาเล่นเกมเศรษฐีแล้วเมื่อกี้ก็ใช้เพชรนะคะสุ่มลูกบาศก์แมวไปนะคะเลเวล3แบบใช้วิธีที่เขาใช้กันนะคะก็ได้สุดยอดมากเลยนะคะลูกบาศก์แมวโคตรสุดยอดเลยแบบโคตรมหาโคตรสุดยอดในชีวิตเรานะก็ได้เตียเดียวว่ะเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ ทุกครั้งที่ไปตกยังเมืองฝ่ายตรงข้ามหลังจากที่จ่ายค่าผ่านทางแล้วจะได้เที่ยวรอบโลกนะคะ แต่แค่ 9% นะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ยังไงอะตัวนี้ก็ยังโอเคกว่านะคะก็ สำหรับเรานะตัวนี้โอเคมาก โอเค เริ่มกันเลยนะคะไป มา รีวิวกันไป อาจจะ เล่นคนเดียวไปก่อนนะคะ ก็เล่นคนเดียวไม่ได้ เวรกรรม ทำไงดีวะ เล่นเพลินเกิน แย่เอาไปทำอันนี้แล้วอ่ะ นี่ค่ะเราเมื่อกี้เราสุ่มอันนี้ไปนะ อันนี้ โอ้โหดีใจอย่างแรง สุดยอด คราวนี้เราก็มี S บวกนะคะ2ใบแล้วก็ S ธรรมดา1ใบนะคะก็คือ คาลิฟ นะคะ ไม่ต้องการแล้วเงาของเตียนเสียวเอ้ยมันชื่ออะไรแล้วนะ เตียวเสียวเอ้ยเตียวเสียนนะคะ มันจะชื่ออะไรก็ช่างนะคะเราก็ไม่ได้สนใจกับชื่อ คือตัวนี้จะมีความสวยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะมีความดีซึ่งเราชอบความสวยมากกว่าความดีนะคะโอเค ก็ได้เจสสิก้ามาอู้ยังตะลึงไม่หาย รู้สึกชื่นชอบในหัวใจตัวเองอะไรอย่างนี้ถุย บ้าไปแล้วว่า โอเค แต่เราก็ไม่กล้าเข้าไปในแพลตินัมอยู่ดีนะคะคือเข้าไปรอบหนึ่งแบบ ซื้อ100โอ้โหเข้าไปแล้วแพ้นี่แบบเลิกเล่นเลย ถึงตอนนั้นถึงกับลบเกมทิ้งเลยแล้วก็ เมื่อไปดูเขาแบบโอ้เกมเศรษฐีพัฒนามาขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้แบบ มีตัวใหม่เข้ามาเยอะแยะเลยก็ลองเข้ามาดูอ๋อตอนนี้กำลังเป็นลูกบาศก์เพชรนั่นเอ้ย ลูกบาศก์อะไรแล้ววะ ลูกบาศก์แมวอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ลูกบาศก์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละลูกบาศก์แตงโมกว่าจะจำได้ หรือเปล่าไม่รู้ ตั้งแต่มันออกลูกบาศก์มาใช่ไหมพอออกมาปุ๊บ โอ้โหสุดยอดลูกบาศก์อะไรเนี่ยลองเข้ามาดูแต่ก็ไม่เคยสุ่มได้ก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเล่นไอ้แพลตินัมบ้าๆบอๆอะไรนี้เลยนะคะก็ ทุเรศมากถึงมันจะได้เพชรเยอะก็ถือจนแต่มัน จะพูดยังไงดีมันขี้โกง นะคะก็ สำหรับคนที่เล่นโหดๆเท่านั้น โอเค ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวก่อนนะคะ แฮ่ ยังไม่ได้รีวิวนะคะก็ มาบอกเฉยๆนะคะว่า แล้วก็มีประกาศนะคะคือเดี๋ยวเราจะรีวิวภายใน พรุ่งนี้นะคะเราจะรีวิวเตียนเสียวนะคะก็ จะออกคลิปประมาณ 10 โมงหรือ 11 12เนี่ยแหละนะก็แล้วแต่ว่าเราว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ตื่นสายอยู่เหมือนกันน่าจะลงประมาณ 11นะประมาณได้ก็โอ้โหเมื่อกี้ไปเล่นได้130,000โคตรดีใจ กว่าจะได้เท่านี้ไปตรวจอันดับก่อน โอ้โห30แล้วนะคะ30แล้ววู้ ดีใจนะคะเนี่ย แต่อยากได้ก็คืออยากได้ตัวนี้ เบียทริเซ่นะคะมันดูแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่า เซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟไทยของคนไทยมันมีอันนั้นไหมเลดี้หนูยิ้ม คือไปดูคลิปมาใช่ไหมนะมันไปเจอเลดี้หนูยิ้มขึ้นมาแล้วก็ หู อยากได้จริงๆตอนนี้ก็ตัดใจจากไออลิส ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เคยไล่ซุดอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ก็เอาไปอัพแล้วเรียบร้อยอัพ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปอัพเจสสิก้า อัพทีนี่ตกใจควายตะลึงนะ <laughs> ซับใหม่จากยอดฮิตอันนี้ก็อยากได้โรซ่า อยากได้ทุกตัวเลยนะเนี่ยนี่ถ้ามีทุกตัวถือว่าโหดนะ ใครมีบ้างอะ แบบ S ทุกตัวคือเจ้าเข้าใจไหม S ทุกตัวเลยคือเจสสิก้าอลิส แล้วก็ หนูน้อยตัวนี้นะคะหนูน้อยอันนี้นะคะ ไม่ หนูน้อยเจสสิก้าซุด ดีว่าเตียวเสียนแล้วก็ อันนี้ฮะเจ้าสาวหรือ เอเลียนชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็เอเลียนธรรมดาหรือไม่ก็จะเป็นบราวเอสอะไรอย่างนี้แล้วก็ อะไรคือมีครบทุกอย่างอ่ะเข้าใจไหม ถ้ามีแล้วจะนับถือมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็แถลงแค่นี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ